เป็นปมหลักเลยที่อิสราเอลใช้ในการเป็นเหตุผลเปิดฉากโจมตีอิหร่านนั่นก็คือนิวเคลียร์นะครับซึ่งณขณะนี้ปรากฏว่าสื่อของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการไปหยิบยกบทความจากหน่วยงานมาแล้วปรากฏมีการคาดการณ์ว่าการที่สหรัฐอเมริกาส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดซึ่งล่องหนได้ด้วยที่มีชื่อว่า B2 Spirit เนี่ยไปทำการทิ้งระเบิด GBU 57 ใส่ทางด้านของอิหร่าน 3 เมืองด้วยกันโดยเฉพาะที่นาธานฟอร์โดนแล้วก็อิสฟาฮานปรากฏว่าจริงๆอิหร่านเสียหายไม่ได้มากแล้วเชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านก็น่าจะสามารถกลับมาเดินหน้าได้ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมฮะเหตุผลเป็นเพราะว่าอะไรคือดีไม่ดีเนี่ยอิสราเอลอาจจะหยิบมาเป็นเหตุผลในการโจมตีระลอกใหญ่ใส่อิหร่านอีกก็ได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านยังคงสามารถกลับมาเดินหน้าได้ต่อไปเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าอิหร่านไม่มีทางที่จะกลับมาฟื้นคืนชีพโรงงานนิวเคลียร์ได้อีกครับแล้วไม่ใช่แค่ทรัมป์พูดนะฮะคือตลอดวันที่ผ่านมาเลยเนี่ยนับตั้งแต่ที่มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกันไปแล้วจากนั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศความสำเร็จของภารกิจที่มีชื่อว่า Midnight Hammer ซึ่งถือได้ว่าเป็นภารกิจครั้งประวัติศาสตร์มีการนำภาพถ่ายดาวเทียมมายืนยันในแต่ละเมืองซึ่งก็จะเป็นภาพของสิ่งปลูกสร้างซึ่งอยู่ด้านบนแต่เชื่อได้ว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นโรงงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่พร้อมกับคำอธิบายของที่ปรึกษาทรัมป์พร้อมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงเสนาธิการทหารร่วมสารพัดคนก็ไปทยอยออก รายการโทรทัศน์ต่างๆของสหรัฐอเมริกาครับเพื่อยืนยันว่าปฏิบัติการ Midnight Hammer ของสหรัฐอเมริกานั้นได้ทำลายโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างราบคาบแล้วฮะตรงส่วนนี้ก็เลยต้องเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กลับมาด้วยเพราะทรัมป์เขาย้ำเลยว่าราบคาบจริงๆสิ้นซากจริงๆไม่อย่างนั้นอาจจะกลายเป็นเชื้อไฟไปจุดให้การสู้รบเนี่ยกลับมาเปิดฉากกันได้อีกระลอกหนึ่งฮะดังนั้นเดี๋ยวจับตาดูให้ดีว่าตกลงแล้วราบคาบไม่ราบคาบรวมถึงโอกาสที่ทางอิหร่านจะกลับมาเจรจาเรื่องของข้อตกลงนิวเคลียร์กับสหรัฐอเมริกาในอนาคตก็ได้หรือแม้กระทั่งดีไม่ดียิ่งกว่านั้นอีกอาจจะถึงขั้นลดระดับเรื่องการโดนคว่ำบาตรหรือไม่